สวัสดีครับ พบกับคำนุโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้มีโคมไฟไล่ยุงไล่แมลงครับ ขนาด สองร้อย วัตต์ครับ เป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ครับ ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ตัวนี้ สองร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้ IP หกสิบเจ็ด ครับ กันน้ำครับ ขนาดโคมไฟครับ ด้านนี้ สิบสอง เซนครับ ยาว สิบแปด เซนครับ ดูแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สิบสองคูณยี่สิบสอง ครับผม สายยาว ห้า เมตรครับ หัวต่อออกเป็น ยู เอส บี ครับผม มีรีโมทให้ครับ กด auto ครับ ทำงานอัตโนมัติครับ กดเปิด กดปิดครับ ทำงาน สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วก็ปรับสว่างได้ สาม ระดับครับผม มีหัวอะแดปเตอร์แถมไปให้ครับ เพื่อชาร์จไฟบ้านครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีต่อใช้งานครับ นำสาย ยู เอส บี เสียบตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอีกข้างหนึ่งเสียบที่หลอดครับ หลอดก็จะทำงานครับ ตอนหลอดไม่ได้รับแสงครับ หลอดไฟก็จะทำงานครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับ ปิด นี่ครับ ทำงานอัตโนมัติครับ เปิดรับแสงครับ นี่ครับ มืดแล้วสว่างเองครับ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟบ้านได้ครับ เสียบตรงนี้นะครับ เสียบกับอะแดปเตอร์ครับ แล้วเสียบไฟบ้านได้เลยครับ หลอดก็จะทำงานชาร์จเองครับ สนใจสินค้าครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ inbox มาหาทางเราได้ครับ วันนี้คำนุโซลาร์เซลล์ไปก่อนครับ สวัสดีครับ